แต่จริงๆที่บ้านเนี่ยมีพี่สาวสองคนแล้วทั้งคู่ก็ก็คือร้องเพลงก็คือร้องเพลงกันทั้งบ้านร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วก็จริงๆพี่สาวที่คือพี่น้ำตาลเดอะสตาร์นี่ค่ะทุกคนรู้จักเนาะจริงๆก็เป็นคนหวานมากเวลา in love ก็ in love แต่บางทีก็เป็นคนขมขมขื่นกับชีวิตมากบางทีมองอะไรออกไปก็แบบท้อปลงแบบ <laughs> อะไรเงี้ย สวัสดีค่ะ Tippsy นะคะณัฐมนต์ทองชิวค่ะเป็นศิลปินใหม่จากค่าย Genie Record ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะตัวเองจะมาเป็นนักร้องเลยนะคะจริงๆทิปเรียนสถาปัตย์มาแล้วก็เหมือนกับว่าแต่จริงๆที่บ้านเนี่ยมีพี่สาวสองคนแล้วทั้งคู่ก็ก็คือร้องเพลงก็คือร้องเพลงกันทั้งบ้านร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วก็จริงๆพี่สาวที่คือพี่น้ำตาลเดอะสตาร์นี่ค่ะทุกคนรู้จักเนาะแล้วก็เขาก็เป็นนักร้องก็อยู่แกรมมี่นี่แหละมาก่อนแล้วก็เป็นนักแสดงนะคะแล้วก็เขาก็แบบเสียไปอะไรเงี้ยนะคะเราก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะการเป็นนักร้องอะมันก็เหมือนเป็นเป็นความฝันของเรามาตั้งแต่เด็กเหมือนกันแต่เราแค่เราไม่ได้มั่นใจในตัวเองมาก่อนเราไม่คิดว่าเราจะเป็นนักร้องได้อย่างนี้ดีกว่าก็เลยไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นนักร้องแต่พอเขาเสียไปอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราก็คงต้องแบบต้องทำอะไรสักอย่างแหละต้องแบบอืมอะไรที่เรายังไม่ได้ทำอะไรที่เราอยากทำเพราะเรารู้สึกว่าชีวิตมันสั้นเออถ้าไม่ได้ทำแล้วเราจะเสียดายอะไรเงี้ยเราก็เลยตอนนั้นมี จี เอ็ม เอ็ม Audition ประกาศสมัครพอดีเราก็เลยแบบอ่ะก็เลยสมัครเข้าไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยได้มาเป็น <laughs> ศิลปิน เป็นส่วนหนึ่งมันเหมือนเป็นแบบฝันที่มีร่วมกันอะไรเงี้ยเหมือนตอนนั้นเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นเพราะว่าเขากำลังจะทำเพลงแนวอะไรเป็นของเขาอยู่แล้วก่อนเขาจะเสียจริงๆเขาก็ปล่อยมาเพลงหนึ่งที่แบบได้ทำเองอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ปล่อยให้เขาทำไปแล้วก็ happy แล้วแต่พอว่าพอเขาเสียไปเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเราได้มาเป็นนักร้องเขาก็น่าจะภูมิใจหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วย เป็นหวานขมแล้วก็อีกอันนึงอิสระจริงๆก็เป็นคนหวานมากเวลา in love ก็ in love แต่บางทีก็บางแง่ก็เป็นคนขมขมขื่นกับชีวิตมากนะ <laughs> บางบางทีมองอะไรออกไปก็แบบท้อปลงแบบ <laughs> อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าอิสระเพราะว่าการที่ไม่ได้มีความคาดหวังจากพ่อแม่ว่าเราจะต้องเป็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราก็เติบโตมาด้วยความแบบอิสระเต็มที่คืออยากทำอะไรก็ก็ได้อยากลองเล่นเต้นอยากลองร้องอยากไปคือเรารู้สึกว่าช้อยในชีวิตเราเยอะเยอะมากเราสามารถทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แค่สักครั้ง
ก็ซิงเกิลล่าสุดโอ้ความรักนะคะก็เป็นเพลงที่แต่งเองเหมือนกันจากประสบการณ์ความรักอะไรต่างๆที่แบบที่ได้ผ่านเข้ามาเป็นช่วงเมื่อปีก่อนกับสองปีแล้วแหละเราเอาเราเอาช่วงอารมณ์ตอนนั้นประสบการณ์ตอนนั้นกลับมาแต่งเหมือนกับเป็นช่วงที่เราผิดหวังกับความรักสิ่งที่เราแบบคาดหวังอะไรเงี้ยนะเราก็เหมือนเราก็โตพอแล้วที่จะแบบเข้าใจว่าแบบเออความรักมันคืออะไรยังไงเราก็คิดว่ารักครั้งนี้มันอาจจะเป็นรักที่ประสบความสำเร็จ
โอ้ความรักอยากรู้ว่าเธออยู่ไหนได้แต่ตามหา สุดจักรวาลแสนไกล
ที่มันจะแบบเออมันมันทุกอย่างมันมาดีมากเลย แล้วสุดท้ายแล้วมันก็จบลงด้วยแบบเหตุผลที่แบบคืออะไรก็ไม่รู้อะคือทำอะไรไม่ได้อะมันแค่ไม่ใช่แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตั้งคำถามว่าโอ้โหแล้วแบบต่อให้เราพยายามแค่ไหนอะสุดท้ายพอมันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่เลยมันไม่ใช่ความรักของเราแล้วแบบความรักของเรามันอยู่ที่ไหนอะไรมันก็เลยออกมาเป็นแบบโอ้โหความรักอยากรู้ว่าเธออยู่ไหนอะไรเงี้ยนะคะช่องทางการติดตาม Tippsy นะคะก็สามารถติดตามทิปได้ทางโซเชียลมีเดียนะคะแฟนเพจ Facebook นะคะแล้วก็ Instagram นะคะ Tippsy Planet นะคะแล้วก็เอ่อ T I P P S Y นะคะ P L A N E T เนาะแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปชมนะคะ เอ็ม วี โอความรักหรือ Lonely City หรือผลงานอื่นนะคะได้ทาง YouTube Genie Rock นะคะมี Music Video ออกแล้วนะคะเข้าไปฟังกันได้ค่ะ
ที่ใด โอ้ความรักอยากรู้ว่าเธออยู่ไหนได้แต่ตามหา สุดจักรวาลแสนไกล บอกได้ไหมเธออยู่ที่ใด ใจ